อีก2 วันก็วันงานของเราแล้ว วันครบรอบวันละสังขารขององค์หลวงตา ครบ13 ปี แล้วก็พร้อมกับบุญประทายข้าวเปลือกอันเป็นบุญประเพณี ของวัดป่าบ้านตาดมาตั้งแต่เริ่ม ที่เริ่มการสร้างวัดป่าบ้านตาดของเราขึ้นมาก็ติดต่อต่อเนื่องกันมาทุกปีทุกปีทุกปี จนมากระทั่งมาถึงบัดนี้ เพราะฉะนั้นงานสองงานรวมเป็นงานเดียวกันวันเดียวกันนี้จึงเป็นงานสำคัญอย่างยิ่ง ที่คณะศิษยานุศิษย์จะได้มีโอกาสแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อองค์หลวงตา เป็นการรำลึกถึงองค์หลวงตาเป็นการบูชาองค์หลวงตา ในการพร้อมเพรียงกันเพื่อประกอบกิจอันเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อบูชาคุณองค์หลวงตา ในวันครบรอบวันละสังขารขององค์หลวงตาครบ13 ปี ในวันที่19ภาคค่ำทุ่มหนึ่งเราก็จะมีการเจริญพุทธมนต์ ปฏิบัติธรรมบูชาองค์หลวงตากัน แล้วภาคเช้า วันที่30ก็จะได้พากันใส่บาตร ในวันที่30คณะสงฆ์ก็จะไม่ได้ออกไปเดินบาตรแต่จะได้ตั้งบาตรไว้ที่หน้าศาลาให้คณะศรัทธาญาติโยมท่านใดมาก่อนก็ใส่ก่อนใส่ทยอยใส่ไปเรื่อยๆพอได้ถึงเวลา แล้วคณะสงฆ์ก็จะได้ สวดมาติกา เพื่อบูชาคุณองค์หลวงตากัน และ ด้วยการรำลึกถึงองค์หลวงตาในโอกาสที่มาประจวบกับวันครบรอบวันละสังขารครบ13 ปีในวันที่30นั้น พร้อมกับบุญประทายข้าวเปลือก อันเป็นบุญประเพณีของวัดป่าบ้านตาดมาตั้งแต่เริ่มก่อร่างสร้างวัดมา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็ผู้ที่บริจาคเข้าเปลือกก็รู้สึกทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเข้ามาเพื่อไม่ต้องไปเบียดเสียดกันแน่นในวันงานกันทีเดียว เราเอามาล่วงหน้ากันก็ได้ก็เนี่ยกองข้าว กองบักใหญ่แล้ว ส่วนโรงทานที่จะเลี้ยงอาหาร แก่คณะสัตยาญาติโยมแขกเหรื่อมผู้คนที่จะมาร่วมงาน ก็รู้สึกว่าตอนนี้โรงทานก็เริ่มทยอยมาออกแล้วโดยเฉพาะโรงทานสีไทยใหม่จากเสียเล็ก ทางสีไทยใหม่ทางอำเภอบ้านผือนั่น ใจท่านสู้ที่สุด สู้ในเรื่องโรงทาน เวลามีงานวัดป่าบ้านตาดคราวใดไม่เคยขาดโรงทานสีไทยใหม่ แล้วก็สู้ต่อเนื่องไปตั้งหลายวัน อาหาร ไม่เคยขาดเพราะนั้นศรัทธาญาติโยมก็ไปฉลองศรัทธาของทางโรงสีสีไทยใหม่ด้วยนะ อยู่ที่ข้างศาลาเราเนี่ยวันนี้รู้สึกว่ามันเลี้ยงข้าวต้มแต่เช้าแก้หนาวไอ้คณะญาติโยมที่เดินทางมาตลอดทั้งคืน มาถึงก็ได้ข้าวต้มร้อนๆแก้หนาวแล้วนี่ได้เปรียบพระไปแล้ว พระยังไม่ทันบิณฑบาตเลยญาติโยมอิ่มกันซะแล้ว พอ เนี่ยแต่สีไทยใหม่ก็จะสู้ไม่เคยไม่ขาด สู้ไปถึงนู่นแหละบทงานนู่นแหละวันที่30 31นู่นแหละ เพราะนั้นเนี่ยภัยมาก็ไป ฉลองศรัทธา ให้แก่สีไทยใหม่เด้อ แล้วก็ อำนวยอวยพรให้สีไทยใหม่ซะหน่อยนึงให้ท่านได้ประกอบกิจการงานอาชีพในโรงสีของท่าน ให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปต่อไปถึงลูกถึงหลานถึงในวงตระกูลของท่าน ให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้ามั่นคงร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อเป็นกำลังของศาสนาเป็นกำลังของวัด ในด้านการบริจาคให้ทานในการออกโรงทานเลี้ยงคณะศรัทธาญาติโยมมาอย่างยาวนานและอย่างไม่ได้ขาดสายเลยอันนี้ก็ขออนุโมทนาต่อเสียเล็กสีไทยใหม่ด้วยเด้อ แล้วพวกเราทุกท่านทุกคนก็ให้หนักแน่นมั่นคง อยู่ในการประพฤติปฏิบัติธรรม แม้ภายนอกเราก็มีความหนักแน่นมั่นคงในการให้ทานในการรักษาศีลอยู่แล้ว ภายในจิตในใจเราก็ต้องมีความหนักแน่นมั่นคง อยู่ในการอบรมจิตอบรมใจของเราเองเพราะชีวิตของพวกเราเราจะประสบสัมผัสกับความสุขได้อย่างแท้จริงนั้นก็ด้วยการอบรมจิตอบรมใจเพราะใจเรามีธรรมนั่นเอง ดังเช่นพระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวไว้ว่าจิตตังดันตังสุขาวหัง จิตที่อบรมดีแล้วย่อมนำสุขมาสู่ตน เพราะฉะนั้นถ้าจิตใจดวงนี้ได้อบรม โดยเฉพาะประกาศจากจิตตภาวนาใจเป็นธรรมแล้วล้วนแต่นำสุขมาสู่ตนเองทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นชีวิตของเราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงก็เพราะจิตใจ ดวงนี้เป็นจิตใจที่ทรงอรรถทรงธรรมก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนในคณะสัตยาญาติโยมน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจของเรา เองให้เป็นจิตใจที่ทรงธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ รับพรได้รับพรจะอนุโมทนาให้พร พากันตั้งใจรับพรกัน พวกนักศึกษา นักศึกษารุ่นนี้ ทันอาจารย์สมดีไหมทันด็อกเตอร์สมดีไหม ไม่ทันเลยเนาะ เมื่อวันก่อน เจอที่ไหนนะ ด็อกเตอร์สมดีเข้ามากราบแม่ชีสมดีนะ ว่าจะเข้ามาหาว่าจะเข้ามา อะไรก็ไม่รู้เราก็ลืมไปแล้วนะเนี่ย วันไหนนะวันงานอะไร ฮะ ที่สวนแสงธรรมเนาะ ใช่ใช่ พวกนี้ ไม่ทันอาจารย์สมดีเนี่ย ก่อนนี้อาจารย์สมดีอยู่แล้วไปบ่อยที่หอพระนะ ดีแล้วพวกชมรมพุทธเราเนี่ยต้องเป็นแบบอย่างให้แก่ชมรมอื่นหมู่อื่นเขาให้ได้ ใช่ไหม ก็เราก็บอกแล้วว่าเราก็เป็นที่ทราบมาแล้วว่า ศาสนานั้นสอนให้คนเป็นคนดีใช่ไหม โดยเฉพาะศาสนาพุทธ สอนให้เป็นคนเป็นคนดีจนถึงดีสุดยอดเลย ตั้งแต่ดีเบื้องต้นนะใช่ไหมดีเบื้องต้นเนี่ยแม้เราจะเป็นปุถุชนคนมีกิเลสก็ตาม แต่ศาสนานั่นแหละสอนให้เรา เป็นกัลยาณปุถุชน เป็นปุถุชนคนดีขึ้นมา ถ้าเป็นปุถุชนคนดีขึ้นมาอยู่ที่ไหนก็มีความสุข จากความเป็นปุถุชนคนดีแล้วก็พัฒนาต่อไปพัฒนาขึ้นมาเป็นอริยบุคคลได้ เพราะฉะนั้น คนทุกคนน่ะ ชอบดีทั้งนั้นน่ะอยากดีชอบดี เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเป็นต้นแบบให้เขา เป็นต้นแบบให้เลยให้ชมรมอื่นให้กลุ่มอื่น ถ้าเขาเห็นพวกเราดีแล้วเนี่ย ใครๆเขาก็อยากดี ใครๆก็ต้องการดีทั้งนั้นแหละเขาจะหลั่งไหลเข้ามาหาเราเอง ตอนนี้เบื้องต้นการ ที่เราจะดีได้ยังไง ดีได้ด้วยการทำหน้าที่ของตนเอง ตอนนี้พวกเรามีหน้าที่ของนักศึกษา พ่อแม่ หาเงินหาทองมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากเหงื่อไหลไคลย้อยมา หาเงินหาทองกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละร้อยแต่ละพันแต่ละหมื่นนี่เหงื่อหน้าผากออกเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ แต่พ่อแม่ไม่คำนึงถึงความเหน็ดเหนื่อยต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นเลยขอแต่ให้ได้เงินมาป้อนให้ลูกเต้าของตนเอง ได้มาใช้จ่าย ในการศึกษาเล่าเรียน เพราะนั้นพวกเราออกมาจากบ้านเรากำหัวใจของพ่อแม่มาด้วย แล้วเมื่อเรากำหัวใจของพ่อแม่มาเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดี ในขณะนี้เรามีหน้าที่อะไรหน้าที่นักศึกษา นักศึกษามีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ในการศึกษาเล่าเรียนขวนขวายแสวงหาความรู้ ความฉลาดเข้ามาสู่ตน ไอ้นอกลู่นอกทางอ่ะ อย่าไปข้องแวะอย่าไปเกือกกลัวอย่าไปคุกเขา เพราะอันนั้นมันจะทำให้เราเสียหายออกนอกลู่นอกทางจากความเป็นนักศึกษาเท่านั้นแหละใช่ไหมล่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยการศึกษาเล่าเรียนของเราเนี่ย มันทำให้เราพวกเราเป็นคนฉลาด โดยวิชาความรู้ต่างๆที่เราจะได้มาศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัย แต่ความฉลาดนั้นก็สำคัญอีกเหมือนกันนะ ความฉลาดนั้นต้องมีศีลธรรมเป็นเครื่องควบคุมไปด้วย ถ้าความฉลาดนั้นไม่มีศีลธรรมเป็นเครื่องควบคุมนะไอ้ความฉลาดนั้นนะอาจจะเป็นเครื่องมือของกิเลสได้เครื่องมือของความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหา ใช่ไหม ถ้ากิเลสเอาไปเป็นเครื่องมือของมันสร้างแต่ความชั่ว สร้างแต่ความเลว เหยียบย่ำทำลายชีวิตของเราเองทำลายครอบครัวเราเองทำลายสังคมของพวกเราเอง แต่เพราะไอ้ความฉลาดของเราที่ไม่มีศีลธรรมเป็นตัวควบคุม ทีนี้ศีลธรรมเราจะได้มาจากไหนได้มาจาก พุทธศาสนาเนี่ยเป็นศีลธรรมที่แม่นยำเป็นศีลธรรมที่สมบูรณ์เป็นศีลธรรมที่ถูกต้องที่สุด แล้วเมื่อเราเอานำศีลธรรมในพุทธศาสนามาใช้นะ เราจะอยู่ที่ไหนก็ตามเด้อ ไม่มีภัยอะไรเข้ามาถึงตัวเราได้หรอก นะ ศีลธรรมนับตั้งแต่เบื้องต้นทางกายทางวาจาของเราเนี่ย ให้มีศีล อยู่ในขอบเขตของศีล ตอนนี้ศีลจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรล่ะศีลได้เกิดขึ้นมาจากการรู้จักอดกลั้นต่อกิเลส กิเลสในหัวใจพวกเรามีทั้งนั้นความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหา แต่มันมีอยู่เราก็อย่าไปปล่อยมันให้มันล้นขอบล้นเขตจนนำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมัน ใช่ไหมเช่นว่าความโกรธถ้ามันล้นใจของเราออกมามันก็นำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันในการด่าบ้างการฆ่าบ้างการตีบ้างการอยู่ร่วมกันของพวกเราจะมีความสุขความอบอุ่นไปได้อย่างไร ก็เมื่อมีแต่การด่ากันการฆ่ากันการตีกันการเบียดเบียนกันอยู่เสมอ นะเพราะฉะนั้นเราต้องอดกลั้นต่อกิเลส ถ้าเราอดกลั้นต่อกิเลสแม้เราไม่ต้องไปสมาทานศีลไม่ต้องไปวัดไปวาที่ไหนเราเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์นั่น เมื่อเรามีศีลบริสุทธิ์แล้วกายวาจาของเราไม่มีโทษไม่มีภัยเลย อยู่ที่ไหนกายใช้กายวาจาของเรามีแต่เป็นคุณเป็นประโยชน์เท่านั้นแหละใช่ไหม จากนั้นธรรมะจะเกิดขึ้นมาจากการอบรมจิตอบรมใจของเราเอง นะ เริ่มต้นจากการศึกษาให้เข้าใจในหลักธรรมะ ในการปฏิบัติแล้วน้อมนำมาปฏิบัติ ตอนนี้เราจะศึกษาที่ไหนดีนี่แหละที่พวกเราได้มาสัมผัสครูบาอาจารย์เข้ามาวัดมาเนี่ย อันนี้แหละ เป็นความเหมาะควรที่สุดในมงคลสูตร38ประการที่ยังกล่าวไว้ในเบื้องต้นเลยว่า ปู เสวนาจะบาลานังบัณฑิตานันจะเสวนา อเสวนา จะบาลานังอย่าไปคบคนพาล อย่าไปคบไอ้พวกคนเลวทรามต่ำช้า ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นไอ้พวกขี้เหล้าเมายาขี้ฝิ่นกินกัญชาอะไรอะไรเนี่ย นะ ให้หลบเลี่ยงจากการคบค้าจากการใกล้ชิดบุคคลเหล่านั้น นะบันติดานันจะเสวนา ให้รู้จักคบคนดีคบบัณฑิตคบคนดีมีศีลมีธรรม เมื่อเราได้ใกล้ชิดอย่างนี้แล้วมันก็จะซึมซับเข้าไปเองซึมซับเข้าไปซึมซับในความรู้ความฉลาดในธรรม แล้วก็จากการศึกษา การใกล้ชิดแล้วเราก็ตั้งใจที่ศึกษาด้วยตามาดูว่าครูบาอาจารย์ดูว่าผู้ที่มีอรรถมีธรรมท่านทำอย่างไร ท่านมีกิริยาการมารยาทอย่างไรท่านมีความสำรวมอย่างไรมีตารู้จักดู มีหูเอามาฟัง ว่าท่านแนะสอนอย่างไรท่านบอกกล่าวอย่างไรท่านชี้แนะไปในทางไหน มีใจเอามาคิดเอาสิ่งที่เราเห็นได้เห็นแล้วได้ยินได้ฟังแล้วมาคิด พิจารณาหาเหตุหาผลแล้วก็ลงมือปฏิบัติได้เหตุได้ผลแล้ว เนี่ยคือการศึกษา เพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาเที่ยวไปวัดครูบาอาจารย์นี่แหละอันนี้ก็เป็นมงคลอันยิ่งในเบื้องต้น จากนั้นเราก็ต้องภาคเพียรน้อมนำไปปฏิบัติ เมื่อเราน้อมนำไปปฏิบัติแล้วเราเนี่ยจะเป็นแบบอย่างให้แก่รุ่นน้องๆหรือแม้กระทั่งรุ่นพี่ของเราก็ได้ ที่อยู่ในชมรมอื่นอยู่ในกลุ่มอื่น ตลอดจนต่อไปรุ่นน้องๆของเราก็จะเดินแบบอย่างของเราเพราะใครทุกคนก็ต้องชอบดีทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะพวกเราเป็นชมรมพุทธเนี่ยเราต้องเป็นต้นแบบให้เขา ถ้าเราไม่เป็นต้นแบบให้เขาได้เนี่ยหรือเรากลับไปเลวทรามซะเองเนี่ยเขาไม่ได้ตำหนิแต่ตัวเรานะก็ตำหรับมาถึงก็ตำหนิมาถึงชมรมเลย โอ้ยชมรมพุทธธรรมศาสตร์นี่มันยังกับลิงยังกับค่างเนี่ยยังกับผียังกับเปรตนู่นน่ะเห็นไหม มันไปติตำหนิเอาชมรมเลยแล้วชมรมไม่ได้ไปทำอะไรเลยตัวของพวกเราเนี่ยไปทำเลย แต่เวลาเขาตำหนิก็ตำหนิไปถึงชมรมเลยขายหน้าทั้งชมรมเลย เพราะนั้นให้พากันใส่ใจเลยเฉพาะเรามีโอกาสเดินทางมาในวัดป่าต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ไปถึงวัดไหนอย่าไปออกลิงออกข้างให้มีความระมัดระวังสำรวม แล้วก็มีโอกาสในการสวดมนต์ไหว้พระในการเจริญเมตตาภาวนา อบรมจิตอบรมใจของตน นี่แหละเรามาวัดแล้วเราจะได้กำไรกลับไปคืนกลับไปเรากลับไปด้วยความภูมิอกภูมิใจว่าโอ้ฉันมาวัดแล้วได้ฟังอัดฟังธรรมฉันได้มาสวดมนต์ไหว้พระฉันได้มานั่งภาวนาฉันมีความรู้ความฉลาดอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่ออะไรต่างๆเราจะมีความภูมิใจตลอดไปจากการได้มาวัดป่าของพวกเรา เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้ลูกหลานทุกคนด้วย นะ มาแล้ว มาเดินทางมาไกลแล้วไฟฟ้าเอาประโยชน์ ในด้านศีลด้านธรรมกลับไปให้ได้นะ เอาโชคดีแล้วเดี๋ยวจะเข้าไป พิพิธภัณฑ์ทำเจดีย์เราเลยใช่ไหม ตอนนี้ก็เข้าไปได้แหละตอนนี้นะออกจากนี้ก็เอารถไปจอดหน้าพิพิธภัณฑ์นั่นเลยนะวิ่งออกไปเนี่ยวิ่งออกไป ริมน้ำไปเนี่ยนะ ไปได้เอาให้อยู่ดีมีสุขลูกหลานทุกคน แล้วก็ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะวันใดที่เราสำเร็จจบสำเร็จเมื่อวันนั้นแหละ เป็นวันที่พ่อแม่ของพวกเราเนี่ยหายเหนื่อยที่สุดเลย มีแต่ความภูมิใจหน้านิบานเป็นกระด้งเลยโอ้ยลูกผู้ข้า ได้ปริญญาตรีมาแล้วเด้อได้ปริญญาโทมาแล้วเด้ออะไรต่ออะไรเดินออกจากบ้านอยากจะไปอวดหน้าตาชาวบ้านเขาเพราะหน้าเป็นบาน แต่ถ้าหาก มาแล้วไม่สนใจนู่น มาเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยก็ <coughs> เป็นคุณยายคุณย่าเป็นคุณปู่คุณตาเขาเนี่ยนะจนเขา early ไล่หนีออกไปนั่นน่ะหน้าห่อเหี่ยว <coughs> ตัวเองคิดถึงคราวใดคิดถึงการศึกษาเล่าเรียนตนเองที่ล้มเหลวจิตใจก็ห่อเหี่ยวเศร้าหมองพ่อแม่ก็มีแต่ขุ่นมัวมีแต่เศร้าหมองเนี่ย ไปไหนอยากเอาปี๊บคลุมหัวไม่อยากให้ชาวบ้านเห็นหน้าเพราะขายหน้าเขาใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี <coughs> แล้วก็มีความสำเร็จแล้วก็เจริญในหน้าที่การงานตลอดไปเด้อลูกหลานเด้อ เอาได้ไปพิพิธภัณฑ์ทำเจดีย์เราได้เลยนะ เอาได้ วันนี้วันเสาร์มันจะคนก็ค่อนข้างจะเยอะนะเอาได้มา ได้ก็มาเอาหันหน้าหันตามา